สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราก็จะมาคลิป วิธีแก้รูบิก 2x2 2x2 ไปชมกันเลยครับ ตอนที่ 1ทำชั้นที่ 1 กับสีขาวให้เต็ม ขั้นตอนที่ 2ทำสีเหลืองให้เต็ม ขั้นตอนสุดท้ายทำลูกให้เต็ม เราต้องดูก่อนว่าสีตรงนี้มันติดกับสีอะไร ติดสีขาวมันติดกับสีอะไร ติดกับสีน้ำเงิน แล้วก็หาสีขาวที่มันติดกับสีน้ำเงินคือตรงนี้ แล้วก็ปิดมา แล้วจากนั้นเราให้มันอยู่ด้านซ้าย แล้วก็ซ้ายขึ้นบนขวาซ้ายลง แล้วถ้าเป็นกรณีแบบนี้เราก็ลงไปเลย อีกแล้ว แล้วก็ ลงไปเลย แค่นี้ก็จะได้สีขาวแล้ว ขั้นตอนที่ 2คือทำสีเหลืองให้เต็ม แล้วก็ใช้สูตร ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้น บนซ้ายสองรอบ ขวาลง ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะมี สีเหลืองบนรูบิกของเรา แล้วถ้าเป็นแบบ นี้แล้วใช่ไหม ถ้ามีจุดสีเหลืองอยู่ตรงนี้ ก็ ซ้ายขึ้นบนขวา ซ้ายลงบนขวา ซ้ายขึ้นบนขวาสองรอบ ซ้ายลง แต่แล้วถ้ามันมาอยู่ตรงนี้ก็ขวาขึ้น ซ้าย ขวาลง บนซ้ายสองรอบ ซ้าย นะ เข้าใจนะ ขั้นตอนสุดท้าย คือทำให้ลูกเต็ม ก็และถ้ามีหน้าเต็มแบบนี้แล้วก็เอาไว้ขวามือ แล้วก็สีขาวเข้าหาตัวเอง แล้วก็ขวาสอง ล่างสองขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง ล่างสอง ขวา ขึ้น บนขวา ขวาขึ้น แล้วก็สุด เป็นไงกันบ้างครับ ง่ายไหมครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาลงคลิปอะไรอีก เราติดตามชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมครับ ขอบคุณครับ